สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกม เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกรุ๊ปไอระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่กับกว่างโจวมาฝากกัน กับคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ในเกมนี้เจชนาธิปของเราสามารถทำประตูอันสุดสวยจากการลากบอลด้วยตัวเองเข้าไปยิง อันเป็นประตูแรกของเจ้าตัวอย่างเป็นทางการในสีเสื้อของฟรอนตาเล่และช่วยให้ทีมถล่มเอาชนะกว่างโจวไปได้ถึง 8-0 ซึ่งจากผลงานของชนาธิปในครั้งนี้ แฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่วมแสดงความยินดีต่อประตูนี้ของนักเตะไทยของเรากันอย่างล้นหลาม แต่พวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวญี่ปุ่นคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังเกมนัดนี้ว่า ในที่สุดชนาธิปก็สามารถทำประตูแรกได้แล้ว ผมคาดหวังที่จะได้เห็นมันอีกในเกมลีกด้วยเช่นกัน ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงลูกนี้ว่า มันเป็นประตูแรกหลังการย้ายมาร่วมทีมจากชนาธิปที่มันมาจากการเลี้ยงบอลแบบการ์ตูนหรืออนิเมะ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า มันเป็นประตูแรกหลังการย้ายทีมที่มาจากความสามารถเฉพาะตัวอย่างสิ้นเชิง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงการลากเข้าไปยิงลูกนี้ว่า ชนาธิปมันเป็นประตูที่เพียงพอจะกล่าวได้ว่าเป็น Thai Messi ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเสริมด้วยว่า ประตูของชนาธิปมันเจ๋ง ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงนักเตะไทยเราว่า นี่คือชนาธิปที่ผมต้องการที่จะได้เห็น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวคล้ายๆกันว่า ชนาธิปผมต้องการที่จะเห็นอะไรแบบนี้ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า นี่คือชนาธิปคนที่ดูเหมือนว่าเป็นชนาธิปส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ประตูในวันนี้ของชนาธิปมันคือประตูที่ชื่นชอบที่สุดของฉันในฤดูกาลนี้ในตอนนี้เลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า มันพึงพอใจมากที่ได้เห็นประตูจากการเลี้ยงบอลของชนาธิป ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่าชนาธิปเนี่ยดูจะทำได้ดีกว่าในการ set up ประตูด้วยตัวเองมากกว่าการผ่านบอลด้านหน้าประตูนะ ส่วนคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ชนาธิปผมหวังว่าประตูแรกนี้มันจะช่วยให้คุณกลับมาอยู่บนรางได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ผมต้องการให้ชนาธิปได้ตื่นขึ้นมาจากประตูในวันนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ยูและก็ซึคากาวะเนี่ยก็ดูจะยิ้มรับประตูของชนาธิปด้วยรอยยิ้ม ผมเป็นกองเชียร์แต่ผมก็คิดว่าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดก็ต่างรอคอยประตูนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยเล็กๆว่าชนาธิปนั้นดูดีขึ้นกว่าปกติหรือเปล่า บางสิ่งมันดูจะเป็นไปได้ด้วยดี ผมสงสัยว่าสภาพอากาศในมาเลเซียมันมีส่วนหรือไม่ ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มากล่าวว่า มันดูมีเพียงแค่ชนาธิปนะที่คุ้นเคยกับสภาพอากาศ ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงความรู้สึกต่อเกมนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้เห็นผู้เล่นดาวรุ่งหลายคน และก็ได้เห็นชนาธิปที่ได้กลายเป็นเมสซี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเลยที่วันนี้ชนาธิปได้ลงเล่นแบบเต็มเกม และก็สามารถทำประตูได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มองประตูนี้ของชนาธิปว่า ชนะในที่สุดผมก็รู้สึกถึงความเป็นเมสซี่ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวอีกด้วยว่า ประตูที่ 7 ของเราจากชนาธิปมันเป็นการเลี้ยงบอลที่สนุกสนานแบบฟุตซอลเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้ชื่นชมจังหวะนี้ด้วยว่า footwork ของชนาธิปมันน่าทึ่ง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า MVP ส่วนตัวของฉันในวันนี้มันคือชนาธิปส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงจังหวะการทำประตูของเจชนาธิปนี้ว่า มันก็น่าเห็นใจนะ ที่ผู้เล่นคู่แข่งต้องเผชิญหน้ากับการเลี้ยงบอลที่เฉียบขาดของชนาธิปถึงแม้ว่าจะเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ถึงความสำคัญของลูกนี้ว่า ผมยินดีที่เราได้ประตูจากชนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับเขาเลยในตอนนี้ มันคือผลงานที่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า นี่มันน่าที่จะเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองที่ชนานั้นกำลังต้องการ ที่เขาจะได้มีความเชื่อมั่นในการเล่นของตัวเอง ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการทำประตูได้ของเขาในแมตช์นี้ว่า บรรดาผู้ที่เป็นปฏิปักษ์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ชนาได้กลับมาสู่การควบคุมแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็บอกความรู้สึกว่า เมื่อตอนที่ชนานั้นทำประตูได้ ผมคิดเลยว่าเมสซี่นั้นได้อยู่ในฟรอนตาเล่แล้ว นั่นมันเป็นประตูที่ชนาเท่านั้นจะสามารถทำได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็กล่าวว่า ชนาธิปสามารถทำประตูได้จากทักษะส่วนตัวที่ยิงได้จากการเลี้ยงบอล ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขานั้นได้พยายามที่จะต่อสู้แบบเป็นทีมแทนที่จะใช้ทักษะของตัวเองในการทำงาน แต่ในที่สุดมันก็ได้มาถึงเวลานี้ที่เขาสามารถบรรลุถึงเป้าหมายได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ผมยินดีเป็นพิเศษเลยกับประตูของชนาธิปแต่ผมก็ประทับใจกับความจริงจังที่ได้แสดงออกหลังการยิงประตูของเขาด้วย เกมในครึ่งเวลาหลังมันเป็นเหมือนเจเนเรชันถัดไปของฟรอนตาเล่และมันก็เป็นเกมที่นำไปสู่อนาคต แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็มาคอมเมนต์ว่า แต่มันก็ยังไม่ดีนะ ที่ประตูจากผู้เล่นแดนกลางมันมาจากชนะเท่านั้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ชนะยังคงพยายามแอสซิสต์มากจนเกินไป ผมต้องการให้เขามีแสงจ้าแล้วก็พยายามยิงให้มากขึ้น ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า ชนาธิปฉันต้องการให้คุณยิงประตูให้ได้มากกว่านี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อความเพียงส่วนหนึ่งจากนับร้อยคอมเมนต์ที่แฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นเขาได้คอมเมนต์ถึงชนาธิปหลังเกมนัดนี้กันที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งเท่าที่ดูแล้วพวกเขาก็คงจะมีความรู้สึกที่ไม่ต่างจากแฟนบอลชาวไทยของเราสักเท่าไหร่นะครับที่ต่างก็เฝ้ารอประตูนี้ของชนาธิปกันอยู่เช่นกันซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผลงานในเกมนี้มันจะสามารถช่วยให้เจชนาธิปกลับมาเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมในเกมนัดต่อๆไป แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ